ฮัลโหลครับวันนี้จะมาแจกโปรบินวาร์ปแล้วก็โปรบอลนะครับ หรือโปร NPC นะครับ แล้วก็โปรล็อกหัวนะครับ อ่า แจกโปรพ่อมึงไอ้ควายไม่มีหรอกไอ้พวกโง่ก็เข้าไปดูหาแม่มึงไอ้เหี้ยมีปัญญาเล่นเปล่าไอ้ควาย ทำให้เกมแย่พวกมึงไงไอ้เหี้ยมาหาโปรสรรหาแต่โปรเล่นไอ้เหี้ยสังคมเกมไม่น่าเล่นเพราะพวกมึงไง ไอ้เหี้ย ยังเออไอ้สัตว์สมองมีคิดบ้างไอ้เหี้ย เล่นน้ำเหี้ยอะไรโปรไอ้สัตว์ปัญญามีป่ะไอ้เหี้ยฝีมือมีไหมไอ้เหี้ย ต้องใช้แบบตัวช่วยใช้โปรแกรมโกงอันนู้นอันนี้ไอ้ควายสรรหาพวกมึงไงไอ้เหี้ยสมองไม่ค่อยมีควายเอ้ยสมองมีอยู่แต่ไม่ใช้ไอ้เหี้ย คิดบ้างไอ้สัตว์ ทำให้เกมเขาไม่น่าเล่นนะไม่ไม่ใช่เกมไม่น่าเล่นหรอกไอ้ควาย ฮะอะไรนะกูพูดเลยนะไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะเออกูไม่ได้เออหรอกไอ้เหี้ยกูด่าพวกมึงเนี่ยให้พวกมึงคิดไอ้ควายกูออกไปได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สาระไอ้โง่กดเข้ามาแม่มึงไง ปัญญาอ่อนพวกไม่มีสมองไอ้เหี้ยเล่นโปรอ่ะสมองไม่มีควายปัญญาอ่อนไม่มีฝีมือ